นะครับเราก็จะงอแงกลับบ้านนะครับ เหมือนที่เคยผ่านมารุ่นของผมนะครับงอแงกลับบ้านก็หลายคนนะครับแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับการฝึกเขาฝึกให้คนเป็นนักรบนะครับร่างกายนี่สำคัญนะครับสำคัญตั้งแต่คุณเตรียมนะครับการเตรียมร่างกายแล้วก็มาเทสร่างกายมาฝึกนะครับถ้าคุณผ่านในจุดนั้นนะครับก็แสดงว่าร่างกายคุณแข็งแรง หวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหลายๆคนก็ถามผมเข้ามานะครับว่าเหตุการณ์สถานการณ์เป็นไงบ้างนะครับสถานการณ์ก็นะครับ รู้สึกว่าเงียบๆนะครับการเงียบนะครับไม่ใช่ว่าปกตินะครับการเงียบนะ เป็นนะครับสถานการณ์แห่งการผิดปกตินั่นเองนะครับภาษาทหารเขาจะคิดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุตรงนั้นตรงนี้พื้นที่ข้างเคียงนะครับหรือว่าจังหวัดข้างเคียงนะครับอันนั้นนะเป็นปกตินะครับปกติถ้ามีเหตุนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุเงียบแสดงว่าผิดปกตินะครับนำบทเรียนจากการรบนะครับมาเป็นแบบอย่างนะครับมาวิเคราะห์แยกแยะให้ได้นะครับต่อสถานการณ์นะครับใน ด้านแห่งความเป็นจริงนะครับกฎแห่งความจริงกฎสงครามนะครับไม่มีคำว่าปาณีนะครับไม่รู้ว่าเหตุจะเกิดตอนไหนนะครับตราบใดที่เราใส่ชุดเข้าแล้วนะ เราจะเป็นเป้านิ่งเป้าหมายทันทีนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเราต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับดูแลพี่น้องประชาชนนะครับดูแลอธิปไตยนะครับปกป้องนะครับแผ่นดินให้ลูกหลานเช่นเคยเช่นทุกวันนะครับตาม กิจนะครับรปจอะไรต่างๆที่เราต้องทำต้องปฏิบัติอยู่เสมอนะครับฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับหลายๆคนที่ถามผมก็มาว่าอยากจะเป็นทหารนะครับอยากจะเป็นทหารพรานหรืออยากจะเป็นทหารที่ว่ามาปฏิบัติหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่นะครับสามจังหวัดต้องทำยังไงบ้างนะครับคุณไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับแค่คุณเตรียมใจ นะครับหนึ่งเตรียมใจ นะครับสองเตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะครับเตรียมใจทำไมนะเตรียมใจเพราะว่าคุณจะได้มาเจออะไรหลายๆอย่างนะครับตั้งแต่หน่วยฝึกนะครับเขาก็ฝึกนะครับให้เป็นนักรบ นะครับถ้าเขาไม่ฝึกให้เป็นนักรบคุณก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่สามารถที่จะทนต่อสถานการณ์นะครับในพื้นที่จริงได้นะครับจิตใจคุณต้องเข้มแข็งนะครับและห้าวหาญแล้วก็อดทนนะครับทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่คุณได้รับนะครับเหตุนะครับมีเหตุต่างๆที่คุณจะได้รับรู้นะคุณต้องทนนะครับในจุดนั้นให้ได้นะครับจิตใจสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเราต้องนะครับสู้กับสถานการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหรือนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับต้องเตรียมใจนะครับเตรียมใจหลายๆอย่างที่คุณต้องทิ้งทางบ้านนะครับเตรียมใจหลายๆอย่างที่คุณไม่มีเวลา นะครับที่จะทำนะครับ ธุรกิจทางบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เราก็เหมือนตัดขาดทางบ้านไปเลยนะครับแต่เราก็จะได้กลับไปดูอยู่ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าวันลาเขาก็มีให้นะครับแต่เวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับเราต้องเตรียมใจ นะครับมานะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินนะครับความลำบากการที่เราทำงานเหนื่อยๆหนักๆนะครับเดินป่าภูเขาเดินเชิงป่าภูเขานะครับแม่น้ำลำธารพื้นราบอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราต้องปฏิบัติภารกิจอยู่แต่ละวันนะครับเราต้องรับได้ทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าสถานการณ์ไหนที่มันจะเข้ามานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ได้รับข่าวสารอะไรเข้ามานะครับเราจะใจออกใจท้อไม่ได้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่คุณอยากจะมานะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคุณต้องทำใจไว้แล้วนะว่าคุณต้องมานะครับเจอสถานการณ์ต่างๆที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับเราต้องทนนะครับความลำบากในตรงนี้นะครับนะอันดับแรกเลยเตรียมจิตใจ นะครับอันดับที่2คือเตรียมร่างกาย นะครับเตรียมร่างกายมาทำไมนะครับก็เช่นเคยนะครับเตรียมร่างกายอันดับแรกคือคุณต้องมาฝึกมาเทสนะครับมาฝึกนะครับมารับทุกสถานการณ์ที่เขาฝึกนะครับให้คุณเป็นนักรบนั่นเองนะครับ เมื่อคุณฝึกนะครับในโรงเรียนหรือในหน่วยฝึกต่างๆนะครับคุณต้องทำร่างกายให้แข็งแรงใช่ไหมล่ะนะครับถ้าหลังร่างกายคุณไม่แข็งแรงคุณก็ไม่สามารถที่จะฝึกผ่านได้นะครับหรือเทสไม่ผ่าน นะครับเราก็จะงอแงกลับบ้านนะครับเหมือนที่เคยผ่านมารุ่นของผมนะครับงอแงกลับบ้านก็หลายคนนะครับแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับการฝึกเขาฝึกให้คนเป็นนักรบนะครับเราฝึกเพื่อจะมาติดอาวุธนะครับพอติดอาวุธเข้าแล้วนะครับเราก็เป็นกองกำลังนะครับกองกำลังหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับฉะนั้นร่างกายก็สำคัญเหมือนกันครับการเตรียมร่างกายแล้วก็มาเทสร่างกายมาฝึกนะครับถ้าคุณผ่านในจุดนั้นนะครับก็แสดงว่าร่างกายคุณแข็งแรงนะครับเมื่อร่างกายคุณแข็งแรงแล้วนะครับคุณฝึกเสร็จนะครับสภาวะจิตใจคุณเข้มแข็งนะครับทนได้ต่อสถานการณ์นะครับในการฝึกแล้วนะครับแล้วก็ร่างกายทนได้ต่อสถานการณ์ในการรับการฝึกนะครับคุณก็ได้ความรู้ตรงนั้นนะครับสภาพจิตใจคุณก็ได้รับตรงนั้นมาแล้วนะครับคุณผ่านโรงเรียนมาแล้วคุณผ่านหน่วยฝึกมาแล้วนะครับเขาก็จะจัดสรรให้คุณมาลงประจำกองร้อยนะครับประจำหน่วยที่ตั้งนะครับพอประจำเสร็จเขาก็ให้คุณออกปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับประจำกองร้อยก็เหมือนปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่จริง นะครับ หลังจากคุณฝึกเสร็จนะครับนั่นแหละนะ ร่างกายนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันไม่แพ้จิตใจเหมือนกันนะครับการฝึกนะครับการอยากที่จะมาเป็นทหารมันก็มีอยู่นะครับแค่2อย่างแค่นั้นเองที่คุณต้องเตรียมนะครับหลักๆที่สำคัญเลยนะครับร่างกายและก็จิตใจนะครับคุณเตรียม2อย่างนี้ได้นะครับคุณก็มาได้นะครับทางอื่นเรื่องอื่นนะครับทางด้านเอกสารมันก็จะมีเอกสารนะครับตามรูปแบบทั่วไปนะครับของการสมัครนะครับหลังจากเอกสารที่สมัครงานทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ที่สำคัญคือร่างกายและจิตใจนะครับเพราะว่าคุณต้องมาปฏิบัติหน้าที่ทนต่อทุกสถานการณ์นะครับในการปฏิบัตินะครับพื้นที่จริง นะผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับพื้นที่จริงวันที่ผมนะครับฝึกเสร็จนะฝึกเสร็จแล้วก็กลับบ้านเขาให้พักนะครับพักเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็กลับมาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับพอปฏิบัติหน้าที่นะพอผมมาลงประจำกองร้อยนะมีเหตุเกิดขึ้นทันที นะครับวันสองวันแรกก็มีเหตุแล้วนะครับอยู่ในกองร้อย นะครับ แล้วก็ผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งนี่มันก็จะมีเหตุเมื่อก่อนนี่ผมอยู่ซุงยอใช่ไหมล่ะนะครับเหตุการณ์วันนั้นก็ไม่ใช่เหตุการณ์ ในฐานปฏิบัติการของที่ผมประจำนะครับเป็นพื้นที่ข้างเคียง นะครับก็เป็นกองร้อยของเพื่อนๆนะครับ วันนั้นมันก็ประมาณสักเที่ยงนี่แหละนะเที่ยงประมาณเที่ยงนี่แหละโจรมันเข้าตีฐานนะครับมันตีกลางวัน นะถ้ามันมีโอกาสนะครับโอกาสมีทางหนีรอดนะครับเป้าหมายชัดมันไม่ได้เลือกนะครับมันไม่ได้เลือกว่าคุณจะอยู่ในตรงไหนคุณจะอยู่ในฐานใหญ่ฐานเล็กฐานน้อยมันไม่ได้เกี่ยวนะครับถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบแล้วนะมันคิดว่ามันทำได้แล้วมันเอานะครับเหมือนวันนั้นนะครับร้อยข้างเคียงกับผมนะ ครับตอนเที่ยงแดดจ้าๆนี่นะมันเข้ามาตีนะครับมันเข้ามาตีฐานนะแต่ก็ฐานไม่แตกเหมือนกันแต่ก็มีการสูญเสียเหมือนกันนะครับฉะนั้นนะครับนะเราต้องคิดนะครับคิดเสมอนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะเสมอนะทุกสิ่งทุกอย่างคือมันจะปฏิบัตินะครับต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนี้ได้ตลอดเวลานะครับมันไม่ได้เลือกหรอกว่าจะปฏิบัติกลางคืนจะปฏิบัติกลางวันนะครับ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลยนะครับแล้วแต่มันอยากจะทำตอนไหนถ้ามันมีโอกาสนะครับโอกาสมีนะครับเป้าหมายชัดทางหนีพร้อมนะมันทำแน่นอนนะครับมันคิดว่ามันทำได้แล้วพวกนี้นะถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบมันก็ทำได้นะครับมันก็จะกระทำนะครับถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมันเสียเปรียบมันก็จะไม่ทำพวกนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันทำแล้วมันพลาดนะครับมันพลาดเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดนะครับมีตรงนู้นตรงนี้นะครับบางทีบางจุดก็เดินอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นนี่ก็คือการไม่ประมาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าการประมาทนะครับทำให้เขาเห็นช่องโหว่นะครับเมื่อไหร่มันก็กระทำเมื่อนั้นนะครับมีเหตุการณ์หลายๆเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อผมลงมาใหม่ๆนะครับเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับที่ผมประสบพบเจอก็หลายเคสนะครับหลายเรื่องราวที่ผมนำบทเรียนจากการรบนะครับมาใช้นะครับในปัจจุบันนี้นะก็มา สอนน้องๆบางทีก็มาตักเตือนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่จริงนะครับเราอยู่ที่โล่งแจ้งให้คิดเสมอนะครับนะเขาอยู่ที่มืดนะเขาจะกระทำต่อเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและไม่ต้องคิดนะครับไม่ต้องคิดว่า มันไม่เกิดเหตุมันไม่เกิดเหตุเวลานั้นเวลานี้นะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นนะครับว่าเหตุไม่มีไม่มีนะครับแค่เราไม่ประมาทแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าพวกนี้มันกระทำนะครับโดยมันไม่เลือกนะครับถ้ามันมีโอกาสวันไหนนะครับมันกระทำแน่นอนนะครับโอกาสมีทางหนีรอดนะครับเป้าหมายชัดนะครับทำซ้ำๆของเรานะครับชอบประมาทขาดวินัยนะครับใฝ่สบายนะครับวันไหนนะครับอันตรายแน่นอนนะครับให้คิดเสมอนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สู้รบกันนะครับสู้รบไม่ว่าจะฝ่ายเขาไม่ว่าจะฝ่ายเรานะครับเขาดูเราอยู่ทุกสถานการณ์นะครับทุกเวลานะครับการปฏิบัติหน้าที่เราทำยังไงนะครับเราเป็นเป้าหมายอ่อนแอหรือเปล่านะครับเป้าหมายอ่อนแอไม่ใช่แค่ เป้าหมายที่เราคุ้มครองนะครับไม่ใช่แค่ ถนนหนทางไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปนะครับเป็นเป้าหมายอ่อนแอนะครับทหารหรือนะครับเจ้าหน้าที่บางกลุ่มบางชุดนะครับบางชปนะครับก็เป็นเป้าหมายที่อ่อนแอนะครับจำไว้นะครับนะเป้าหมายอ่อนแอไม่ใช่แค่บุคคลทั่วไปนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันนะครับมันเห็นช่องโหว่นะครับเมื่อไหร่นะครับไปคนหนึ่งไปสองคนแบบนี้นะถ้ามันมีโอกาสมันทำเลยนะครับมันไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยนะครับเหมือนจระเข้นะครับกินเหยื่อนะครับถ้ามันมีโอกาสนะครับมันเห็นแล้วทำซ้ำๆบ่อยๆนะเวลาไปคนเดียวไปสองคนแบบนี้นะครับถ้ามันมีโอกาสทำนะครับมันจะไม่ปล่อยโอกาสเลยพวกนี้นะครับให้จงจำไว้นะครับฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทนะครับการที่ปฏิบัติหน้าที่พื้นที่จริงนะครับอย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะครับเวลามันสูญเสียขึ้นมานะครับมันจะแก้ไม่ได้นะครับนะคนที่เสียใจคือครอบครัวหรือคนที่บ้านนะครับหรือว่าคนที่เป็นห่วงนะครับจากแนวหลังนะครับฉะนั้นนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับพื้นที่จริงนะครับมันไม่ใช่เหมือนละครนะครับนะโอเคมันจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะนะครับละครมันยังเริ่มใหม่ได้คัดก็มาเริ่มใหม่ใช่ไหมล่ะนะแต่ชีวิตคนนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียไปแล้วนะครับสูญเสียไปแล้วมันจะไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีทางที่จะคืนขึ้นมานะครับได้เลยนะครับนะเชื่อผมนะครับถ้าเราไม่ประมาทนะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับนะเมื่อก่อนผมอยู่ฐานเก่านะครับก็มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะครับหลายๆเคสหลายๆครั้งที่เรารับรู้ที่ผมรับรู้ใช่ไหมล่ะนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับบางทีบางครั้งนี่มาตอนเช้า นะอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการประมาทนี้นะมันจุดบอดแห่งความตายแน่นอนนะครับยุทธวิธีของโจรนะครับผมจะบอกให้มันเป็นยุทธวิธียังไงนะครับก็ให้ไป ปฏิบัตินะครับไปป้องกันได้นะครับการที่จะนะครับเวลามันจะกระทำเรานะครับเวลามันจะกระทำต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มันจะทำยังไงนะครับถ้าโอกาสมีทางหนีรอดเมื่อไหร่นะครับเป้าหมายชัดมันทำแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับ3อย่างนี้นะครับถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่นะครับโอกาสมันมีแล้วมันทำแน่นอนนะครับยุทธวิธีของมันก็คล้ายๆแบบกองโจรนะครับมาทำนะครับให้สูญเสียให้เสียหายมากที่สุดแล้วมันก็ไปนะครับหรือมันอาจจะสร้างสถานการณ์ต่างๆนะครับมาก่อเหตุปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะกระทำนะครับ อย่าได้ประมาทนะครับมันทำได้นะครับ อย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายชัดเมื่อไหร่นะครับทางหนีเขารอดนะครับโอกาสมีเขาทำนะครับแล้วมันก็จะสูญเสียนะครับโอกาสนะครับโอกาสมีนะครับมันก็จะกระทำนะครับกระทำยังไงนะครับมันจะใช้ยุทธวิธีนะครับปิดประตูตีแมวนะครับทำไมผมถึงบอกว่าปิดประตูตีแมวอันนี้ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับปิดประตูตีแมวหนึ่งนะครับนะ โอกาสมันมีนะครับเมื่อไหร่นะครับเป้าหมายชัดนะเวลาเราไปไหนมาไหนนะครับไป2คนไป1คนไป3คนอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือการประมาทแล้วนะเวลาเราไปไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะใช้ยานพาหนะหรือว่าเดินอะไรก็แล้วแต่นะครับไปร้านค้าอยู่ข้างล่างไปร้านค้าใกล้ๆนะครับข้างเคียงคิดว่าอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะครับแต่ไม่คิดหรอกว่ามันมีนะครับการจ้องสายตามันจ้องเราอยู่นะครับสายตาที่ มันจ้องที่จะกระทำนะครับถ้ามันมีโอกาสนะครับแต่ถ้ามันไม่มีโอกาสมันก็ไม่ทำนะครับมันมีโอกาสเมื่อไหร่นะครับเราจะสูญเสียเมื่อนั้นนะครับการที่กระทำนะครับผมถึงบอกว่ามันจะใช้นะครับยุทธวิธีปิดประตูตีแมวที่ผมตั้งขึ้นมานี่แหละนะครับปิดประตูตีแมวยังไงนะครับสมมติว่าเป้าหมายนะครับเคลื่อนที่ไปนะครับซ้ำๆนะครับหมายถึงนะครับเป้าหมายซ้ำๆทำซ้ำๆแล้วนะครับเวลานะครับเราออกไปไหนมาไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามันดูมันสังเกตนะครับมันสังเกตก็คือ มันติดตามเรานั่นเองนะครับเมื่อวันติดตามเราเสร็จนะมันรู้แล้วว่าเราไปบ่อยๆซ้ำๆนะครับเราก็ทำซ้ำๆนั่นหมายถึงเราประมาทแล้วนะครับประมาทเลินเล่อต่อสถานการณ์นะวันนี้ไปมันเห็นพรุ่งนี้ไปมันเห็น มันจะสังเกตนะครับบางเคสที่มันจะกระทำนี่เป็นเดือนนะครับเผลอๆเป็นปีด้วยซ้ำนะครับมันกระทำนะครับนะบางทีมันสังเกตแล้วว่า เจ้าหน้าที่ออกไปตรงนี้บ่อยเว้ยบ่อยเว้ยนะครับไปนั่งอยู่ศาลาก็ไปนั่งอยู่ศาลาที่เดิมๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันเห็นทุกวันนะครับ มันเห็นทุกวันนั่นหมายถึงว่าเราซ้ำๆแล้วนะเมื่อเราทำซ้ำๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ความเคยชินของเราเฮ้ยไม่มีอะไรเว้ยเฮ้ยไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ นะครับวันดีคืนดีมันไปตั้งระเบิดไว้ตึ้งนะครับมันรู้อยู่แล้วเวลานั้นเวลานี้เราไปที่เดิมๆนะครับ นะเมื่อเรา ไปที่เดิมมันเห็นแล้วไปที่เดิมวันนี้ไปที่เดิมพรุ่งนี้ไปที่เดิมนะครับเมื่อลืนนี้ก็ไปที่เดิมนะครับวันดีคืนดีนะครับ ปึ้ม นะครับมันตั้งระเบิดรอเลยนะครับง่ายๆเองนะ แล้วก็มันทำอะไรนะครับถึงบอกว่าปิดประตูตีแมวนะครับการช่วยเหลือ นะมันจะทำยังไงนะการช่วยเหลือมันก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับหนึ่งนะมันอาจจะซุ่มยิงหน่วยช่วยเหลือเข้าไปอีกก็มี นะครับ นะเหตุการณ์ที่บ่อยๆซ้ำๆนะครับหน่วยช่วยเหลือนะครับอาจจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนที่โดนนะครับที่โดนเหตุ นะครับเหตุอยู่ข้างหน้าที่โจรมันกำลังก่อเหตุอยู่ข้างหน้าเพื่อนอยากจะไปช่วยเหลือหรือหน่วยข้างเคียงอยากจะไปช่วยเหลือนะครับมันก็จะมีการตั้งชุดของมันไว้สกัดนะครับการช่วยเหลือนะครับหรือไม่นะครับมันก็จะโรยตะปูเรือใบนะครับหรือไม่มันก็เอาระเบิดนะครับมาตั้งข้างถนนให้เจ้าหน้าที่เห็นเราก็ไม่กล้าผ่านแล้วใช่ไหมล่ะนะครับสิ่งที่มันทำบ่อยๆนะครับตัดไม้นะครับ ตัดไม้ขวางถนนแบบนี้นะเราก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเพื่อนได้ทันท่วงทีนะครับ แบบนี้เป็นยุทธวิธีของมันที่มันทำบ่อยๆนะครับฉะนั้นนะครับเราต้องตัดพวกนี้ออกนะครับอย่าให้มันทางหนีรอดนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นพวกนี้นะครับการที่มีเหตุอยู่ข้างหน้าเราเหมือนเราจะไปช่วยแบบนี้นะถ้ามันมีต้นไม้ถ้ามันมีตะปูเรือใบหรือมีระเบิดระหว่างทางนะครับแสดงว่าเราไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะครับมันถึงก่อเหตุได้นะครับเป้าหมายชัดมันก็ทำนะครับมันก็สกัดกั้นการช่วยเหลือนะครับทำยังไงไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้นแบบนั้นนะเราต้องเดิน ร้อยเส้นทางนะครับเราจะไปตรงไหนก็ได้ตามป่าตามภูเขาตามภูมิประเทศนะเราไม่ต้องบอกว่ากูจะเดินตามถนนกูจะเดินตามป่าเส้นทางเดิมๆนะครับอย่าประมาทนะครับอย่าสบายนะเข้าใจนะอย่าสบายนะครับอย่าบอกว่า ไปตรงนี้มันสบายแล้วก็ไปตรงนี้มันสบายซ้ำๆซ้ำๆนะครับนะมันจะโดนเองนะครับฉะนั้นเราไปตรงไหนก็ได้นะครับเราใช้ร้อยเส้นทางนะครับไปตรงไหนก็ได้ที่ไปมุดตรงนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ไปคิดเอานะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราทำพื้นที่นะครับเราเดินให้มันทั่วถึงนะครับโดนทั่วถึงนะครับโดยที่เราไม่ขี้เกียจนะมันก็จะไม่สามารถที่จะก่อเหตุกับเราได้นะครับต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่พื้นที่ใหญ่แค่ไหนถ้าเรานะครับหมั่นไปนะครับหมั่นเดินนะครับเดินไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะครับไม่ต้องขี้เกียจนะครับเพราะว่าเราจะได้เอ็กซเรย์พื้นที่เราจะได้รู้ว่าพื้นที่เรามีใครแปลกหน้าเข้ามาปนเปื้อนบ้างนะครับมีสิ่งแปลกปลอมนะครับที่เข้ามาในพื้นที่เรานะครับถ้าเราเดินบ่อยๆนะครับเราหมั่นนะครับไปนะครับ เอ็กซเรย์ตามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพบปะชาวบ้านนะครับไปนู่นไปนี่ไปช่วยเหลือชาวบ้านไปแจกยาอะไรก็แล้วแต่นะครับทางไหนที่มันนะครับจะมีความปลอดภัยนะครับเราก็ไปในจุดนั้นนะครับก็คิดวิเคราะห์เอานะครับนะ ก็หลายๆ ครั้งนะครับหลายๆเคสที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนมากมันก็จะบึ้มนะครับบึ้มบนถนนแล้วก็หายไปนะครับก็หนีไปนะครับแต่เคสบางเคสนะครับบึ้มเสร็จนะครับว.19ตามนะครับนะยิงซ้ำอีกนะครับมีหลายเคสนะครับถ้ามันมีโอกาสถ้ามันคิดว่าหน่วยช่วยเหลือนะครับอยู่ห่างไกลหรือหน่วยช่วยเหลือนะครับไปไม่ทันแน่นอนหรือมันตัดการช่วยเหลือได้นะครับมันก็จะกระทำตรงนั้นนะครับฉะนั้นนะครับนะให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับพยายามทำพื้นที่ให้ปลอดภัยนะครับอย่าไปซ้ำๆเดิมๆเด็ดขาดนะครับทำพื้นที่ให้ปลอดภัยก็ไปตรงนั้นตรงนี้นะครับเอ็กซเรย์ให้มันทั่วถึงนะครับอย่าได้ไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ไปไปตรงนี้ก็บอกว่าเหนื่อยนะครับนะความเหนื่อยนะครับอย่าเอามาเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทุกคนเหนื่อยอยู่แล้วนะครับงานมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะครับนะมันต้องเสี่ยงอยู่แล้วเรามาปฏิบัติหน้าที่เราสมัครใจมานะครับนะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเหนื่อยต้องเสี่ยงนะครับฉะนั้นนะครับอย่ากลัวเหนื่อยนะครับอย่าเอาความเหนื่อยมาเป็นประเด็นนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับมันจะไม่ปลอดภัยนะครับเราต้องทำงานทำให้เหนื่อยทำให้หนักทำไปเลยนะครับเรามีวันพักเราไปพักวันที่เรากลับบ้านนะครับได้กอดอยู่กับครอบครัวนะครับเชื่อผมนะครับเราอย่าเอาความเหนื่อยมาเป็นประเด็นนะครับอย่าเอาความเหนื่อยมาเป็นการขี้เกียจนะครับทำซ้ำๆนะครับชอบประมาทขาดวินัยไฟสบายนะครับอันตรายแน่นอนนะครับหรือไม่ก็อย่าเอาประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองอะไรมาข้ออ้างเจรจา BRN อะไรก็แล้วแต่อย่าไปเชื่อพวกนี้นะครับมันเป็นแค่นะครับ อะไรเป้าหมายหลอกเราเฉยๆนะครับชุดที่ปฏิบัติการชุดที่มันก่อเหตุนะครับมันจ้อง นะครับมันไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องกับคนมาสั่งการเลยนะพวกนี้นะผมคิดแบบนี้นะครับพวกนี้คือมันมีโอกาสเมื่อไหร่มันทำเมื่อนั้นนะครับอย่าไปคิดว่าเขารอมีคนสั่งการนะไอ้พวกนี้มันเป็นโจรนะครับคำว่าโจรคือมันรอก่อเหตุนะครับรอก่อเหตุเมื่อมีโอกาสนะครับโอกาสมีนะเป้าหมายชัดเจนนะคุณไปคนเดียว2คนหรือปฏิบัติหน้าที่ซ้ำๆเดิมๆนะครับนะเป้าหมายชัดนะครับโอกาสมีแล้วนะครับ2อย่างมีแล้วนะครับทางหนีรอดหรือเปล่านะครับมันก็จะศึกษาถนนหนทางหรือตามป่าทุกตามภูมิประเทศนะครับมีเจ้าหน้าที่ระหว่างทางหรือเปล่าถ้าไม่มีวันไหนนะครับมันก็กระทำทันทีนะครับไม่มีคนมาสั่งหมดแบบนี้หรอกแค่เราประมาทเมื่อไหร่นะครับมันเห็นเราประมาทช่องโหว่นะครับช่องโหว่นะครับเป้าหมายอ่อนแอนะครับเจ้าหน้าที่เป็นเป้าหมายอ่อนแอนะครับสามารถที่มันกระทำได้มันก็กระทำนะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยมีคนสั่งการคนไม่สั่งไม่มีวันเชิงสัญลักษณ์นะมันจะมาก่อเหตุมันจะไม่มาก่อเหตุนะครับอย่าไปคิดแบบนี้นะครับมันสามารถก่อเหตุได้ตลอดนะครับถ้าเราประมาท นะครับถ้าเราชะล่าใจนะครับเราชะล่าใจเราคิดว่าพื้นที่ที่เราทำงานนะครับความเคยชินนะไม่มีเหตุเอ้ยวันนี้ไม่มีเหตุไม่มีเหตุ นะครับอย่าถ้าประมาทนะครับประมาทวันไหนนะครับถ้าเราคิดว่าไม่มีเหตุวันไหนนะครับเรียบร้อยนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณว่าพื้นที่ของคุณปลอดภัยนะคุณบอกว่าพื้นที่ไม่มีเหตุไม่มีเหตุคุณประมาทนะครับการประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับฉะนั้นนะครับคุณลองคิดย้อนแย้งดูนะครับถ้าเกิดว่าพื้นที่ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเราจะได้มาถือปืนใส่เสื้อเกราะ ทำไมนะครับปืนก็พร้อมยิงนะครับ ปลดเซฟแล้วก็ยิงได้เลยนะ ก็คิดเอานะครับว่าพื้นที่นะครับที่เราอยู่ที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามชปไหนก็ตามนะครับในพื้นที่3จังหวัดนะครับแล้วก็4อำเภออะไรก็แล้วแต่นะครับให้คิดเสมอว่าเป็นพื้นที่ที่ สังหารเราได้หมด ทุกที่ทุกเวลานะครับให้คิดแบบนี้นะครับการปฏิบัติหน้าที่นะครับนะก็มีเรื่องเล่านะครับหลายๆเรื่องราวนะครับที่มาวิเคราะห์นะครับที่มาตักเตือนกันเช่นเคยนะครับนะการที่เรานะครับทำให้มัน เด่นชัดนะครับในด้านเป้าหมายนะครับเป้าหมายอ่อนแอนะครับหมายถึงเป้าหมายของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับที่เขาจะกระทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดชปที่ออกปฏิบัติหน้าที่ออกปฏิบัติงานก็เลยก็แล้วแต่นะครับที่ออกปฏิบัติงานตามพื้นภูมิประเทศตามพื้นที่นะครับก็อย่าได้ประมาทนะครับอย่าคิดว่าไม่มีอะไรนะครับถ้ามันมีแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับ นะก็เหมือนผมนะครับตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่มานะครับ13 ปีนะครับผมไม่เคยประมาทนะครับผมเจอมาทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดล้อมอะไรผมก็ไปมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการปะทะกับโจรนะครับผมก็ปะทะมาหมดนะครับโดยเฉพาะนะครับการที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับพื้นที่ไหนนะครับไม่ว่าอยู่ในชุดอยู่ในชปนะครับหรือประจำกองร้อยเราประจำอยู่ในกองร้อยฐานที่ตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอย่าได้ประมาทนะครับอาวุธให้พยายามติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเราอย่าทิ้งปืนนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับการที่มาปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดนี้ผมไม่เคยทิ้งปืนนะครับผมไปไหนมาไหนปืนคือเพื่อนนะครับแล้วก็ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถนะครับที่จะช่วยเหลือผมได้นะครับผมเชื่อได้เลยไม่มีใครมาช่วยนะครับไม่มีใครมาช่วยนอกจาก ปืนนะครับที่อยู่ข้างกายเรานะครับไม่ว่าจะไปไหนนะครับอาบน้ำเข้าห้องน้ำกินข้าวนะปืนนี่ติดตัวตลอดนะครับอุ่นใจมันไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับไม่หนักหนาเลยนะครับการที่เราถือไปมันอุ่นใจซะอีกนะครับมันจะได้ ช่วยเรานะครับป้องกันนะครับเกิดเหตุมานะครับเราสามารถนะครับยกปืนขึ้นมาเราก็ปะทะได้นะครับสามารถช่วยเราได้ทันท่วงทีนะครับในขณะที่มันมีเหตุนั่นเองนะครับฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับว่าการที่อยู่ในที่ตั้งอยู่อะไรก็แล้วแต่โอ้ยปืนไม่ต้องถือมีเพื่อนมีเวรนะครับอย่านะครับนะโจรมันจ้องอยู่นะให้คิดเสมอว่าโจรมันจ้องนะครับโจรก็คือโจรนะครับ ชุดเกาะติดเรานะครับแล้วก็ชุดติดตามชุดที่สังเกตเรามันมีหมดนะครับเราทำแบบไหนแบบไหนมันรู้หมดนะครับนะเรามาเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับให้คิดเสมอนะครับมันอยู่ที่มืดไม่รู้ว่าใครเป็นคนสังเกตเราสังเกตเจ้าหน้าที่นะครับสังเกตนะครับแต่ละจปแต่ละชุดออกปฏิบัติหน้าที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมล่ะนะครับไม่รู้ว่าใครจะไปบอกโจรอย่างงู้นอย่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นสายข่าวโจรนะครับเราไม่รู้นะครับฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับระวังได้แต่อย่าระแวงนะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับหลายๆเรื่องราวที่มาตักเตือนเพื่อนใครที่หลายๆคนสอบถามผมมานะครับอยากจะเป็นทหารนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับมีอยู่2อย่างนะครับทำใจเตรียมใจนะครับทำใจให้เข้มแข็งนะครับรับได้ทุกสถานการณ์นะครับทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าเราต้องมาทนต่อสถานการณ์นะครับในการปฏิบัติพื้นที่จริงนะครับแบกเป้หนักๆนะครับแบกปืนหนักๆเสื้อเกราะหนักๆหมวกเหล็กหนักๆนะครับเราต้องปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับในพื้นที่จริงเราต้องแข็งแรงนะครับนะร่างกายจิตใจนะครับสำคัญที่สุดนะครับการปฏิบัติหน้าที่มันอยู่ที่2อย่างนี้นะครับจะนำพาเราไปนะครับปลอดภัยนะครับหรือกลับมาไม่ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าร่างกายจิตใจเราอ่อนแอนะครับผมเชื่อได้เลยว่าไปเทสร่างกายไปฝึกนั่นก็ไม่ผ่านแล้วนะครับเมื่อไม่ผ่านคุณก็ไม่สามารถเป็นนักรบได้นะครับนะก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับนะก็ไปทำร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจให้แข็งแรงให้สมบูรณ์แบบนะครับก่อนที่จะมาปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าเขาเรียกนะครับเวลาเรามาปฏิบัติหน้าที่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาเรียกเราว่านักรบนะครับฉะนั้นนะครับเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะครับฉะนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างตั้งใจนะครับก็อย่าได้ประมาทขอให้ทุกคนทุกจปทุกชุดนะครับทำงานโดย ปลอดภัยนะครับทุกคนก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับมันไม่มีเหตุหรือมันเงียบผิดปกตินะครับมันผิดปกติแน่นอนแหละนะครับนะเราอย่าได้ว่าไม่มีเหตุไม่มีอะไรนะครับมันไม่มีอะไรนะครับพื้นที่ที่เราทำงานนะครับความเคยชินนะครับเราจะเอาความเคยชินนะครับมาเป็นภัยต่อเรานะครับฉะนั้นก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับนะก็อย่าได้ประมาทนะครับอย่าทำซ้ำๆชอบประมาทขาดวินัยนะครับฝ่ายสบายนะครับอันตรายแน่นอนนะครับเชื่อผมนะครับนะเวลามันสูญเสียแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับโอกาสอย่าทำให้มันมีนะครับทางหนีอย่าทำให้มันมีนะครับเป้าหมายชัดอย่าทำให้มันมีนะครับ3อย่างนี้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับเราโตเป็นผู้ใหญ่ทุกคนแล้วนะครับทุกคนมาปฏิบัติหน้าที่พื้นที่จริงนะครับทุกคนเป็นนักรบนะครับทุกคนเก่ง นะครับเก่งนะครับรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับฉะนั้นนะครับใครที่กำลังหลวมนะครับก็ดีดตัวเองขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อป้องเป็นการป้องกันนะครับป้องกันป้องปรามนะครับเหตุไม่ให้มันเกิดนะครับมาถ้ามันเกิดมานะครับมันจะสูญเสียโดยที่จะแก้ไม่หายนะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องการตักเตือนนะครับในพื้นที่จริงนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะครับนะถ้าเป็นทหารน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่ก็นำไปใช้นะครับทหาร3จังหวัดนะครับไม่เหมือนทหารทั่วไปนะครับทหารที่เขาอยู่หลักๆนะครับตามหน่วยฝึกในอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้มาเสี่ยงตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จริงพื้นที่สู้รบจริงนะครับก็ให้คิดแบบนั้นนะครับฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะครับ การประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับฉะนั้นก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับว.4ด้วยความระมัดระวังนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับขอให้มีความสุขตลอดไปโอเคดีครับ